สวัสดีครับ ทุกท่านมาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานนะครับ เอ่อตอนนี้เป็นตอนเย็นสี่โมงครึ่งนะครับ วันนี้ตอนบ่ายเจอพายุ ฤดูร้อนนะครับ ผลก็คือ ในไหนานะครับที่เพิ่ง เพิ่งหว่านข้าวไปนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับน้ำเต็มทุ่งเลย นะครับนี่ครับน้ำเต็มทุกไหเลยครับ ก็เมื่อตอนเมื่อตอนเที่ยงผมพักงัวแล้วผมก็มาตัดหญ้านะครับ มาตัดหญ้าตรงขอบ คันแทนะครับ แล้วก็ เห็นว่าเอ่อ พอดีน้ำมันมันหมดถังนะครับผมก็เลยพักเครื่องนะครับ พักเครื่องแล้วก็ กลับบ้านนะครับเพื่อที่จะไป ขนขี้งัวมามากองไว้นะครับ ปรากฏว่าช่วงจังหวะนั้นนะครับ พายุก่อตัวนะครับมาเร็วมากนะครับ แล้วก็ตกกระหน่ำเลยนะครับประมาณ สองชั่วโมงนะครับ ผลก็คือ น้ำเต็มไหนาครับ นี่ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับอีกประมาณสัก สองวันถึงสามวันนะครับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ น้ำมันจะ น้ำมันจะ ถูกซัดลงพื้นดินนะครับแต่ว่า สิ่งที่ได้ก็คือข้าวนะครับ ได้น้ำอย่างนี้ข้าวจะขึ้นสวยนะครับ ทีนี้ก็ต้องดูนะครับว่า เอ่อ มันจะฝนมันจะมาอย่างนี้อีกไหมนะครับถ้าเกิดฝนมาอย่างนี้อีกและน้ำท่วมอย่างนี้ ข้าวมันจะตายนะครับมันจะสลับกันนะครับคือ ช่วงแรกๆเนี่ยเอ่อ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ครับถ้าเกิดมันได้น้ำอย่างนี้เนี่ยแล้วมันซึมนะครับน้ำจางหายแล้วได้แสงแดดครับ มันจะงอกสวยนะครับแต่ถ้าน้ำซึมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วไม่มีการ แล้วมีการเติมเต็มแล้วไม่ลดลงไปนะครับนั่นหมายความว่า ปีนี้ผมต้องหว่านข้าวใหม่ <laughs> นะครับเพราะข้าวมันจะงอกมันจะไม่งอกนะครับในส่วนที่เป็นพื้นที่จมน้ำนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ผม สังเกตนะครับเวลามา นาเวลาน้ำท่วมอย่างนี้นะครับก็คือ ผมจะมาดูนะครับว่า จุดไหนของไหนาที่มันยังสูงอยู่บ้างนะครับ ตรงไหนที่มันยังต่ำอยู่นะครับ เพื่อปีหน้านะครับ เวลาไถนะครับจะได้ปรับระดับ นะครับพยายามปรับระดับ ไถ แล้วปรับระดับดินไปด้วยนะครับเพื่อให้ดินมันสม่ำเสมอนะครับ ปีนี้ถือว่า ถือว่าดินสม่ำเสมอ กว่าทุกปีที่ผมเคยทำมานะครับเพราะว่ารอบนี้ ผมไถ ปรับหน้าดินไปประมาณ สี่รอบนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ปรับดีนะครับเพราะว่า ดินมันดินมันแข็งนะครับแล้วก็ ผมไม่มีใบมีดดันดินนะครับยังไม่มีใบมีดดันดินนะครับ แต่ก็ ดูจากสภาพแล้วก็คือ ถือว่า อ่ามัน สม่ำเสมอนะครับถือว่าสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นคนอื่นแต่ถามผมผม คิดว่ามันยังไม่เสมอ ผมอยากให้มันเสมอกว่านี้นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับในคลิปที่ผ่านมา ถ้าเราทำพื้นดินให้มันเสมอนะครับ เวลาน้ำมันไม่มีนะครับเวลาหน้าแล้งฝนไม่ตกเวลาเราสูบน้ำเข้าไหนาเนี่ย เราจะประหยัดน้ำ เยอะมากครับ เพราะว่าเราสูบน้ำไม่ไม่ไม่นานน้ำก็ น้ำก็ท่วมทุกทั่วทั่วพื้นที่ในไหนานะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นลุ่มดอนๆนะครับ น้ำเวลามันสูบมาแล้วมันเจอลุ่มลุ่มดอนๆมันก็จะ ไปคึงอยู่ในที่ลุ่มครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเปียกอยู่หมองเดียว จุดเดียวนะครับจุดอื่นมันก็ไม่เปียกอะไรอย่างนี้ครับนั้นเราก็ต้องเสีย น้ำเพิ่มมากขึ้นสูบน้ำมากขึ้นเพื่อที่จะให้น้ำมัน ท่วมไปทุกพื้นที่ของ บิ่งนาของไหนาครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราทำเสมอนะครับ มันก็จะ ประหยัดเรื่องของ ปริมาตรน้ำที่ใช้นะครับแล้วก็ ระยะเวลาในการสูบน้ำนะครับแล้วก็ น้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันของเครื่องสูบน้ำด้วยนะครับ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไม เวลาฝนตกผมถึงชอบมาดู มาดูไหนานะครับ ก็ ปีนี้ถือว่า เกือบเสมอนะครับ ปีนี้ถือว่าผมไถนา ผมไถนาปรับพื้นที่จากรถแทรกเตอร์นะครับที่เขาเคย ไถแล้วมันเป็นหลังเต่าครับตอนนี้ก็ปรับ มาได้เยอะแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็ ปีหน้าค่อยว่ากันนะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เอ่อ เนี่ยไหนี้จะเป็นไหที่มีปัญหานะครับสองไหนะครับ ไหนี้นะครับแล้วก็ ไหนี้นะครับที่มันเป็น แอ่งกระทะนะครับที่ปีปีที่แล้วที่ผม สูบน้ำที่ผมพยายามเลี่ยงไม่ให้น้ำมัน ไหลเข้าไหนี้ก็เพราะว่ามันเป็นแอ่งกระทะนะครับจำได้ไหม นะครับตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ยังมีแอ่งกระทะอยู่นะครับแล้วก็ขอบตรงนี้ยังเป็นแอ่งกระทะอยู่นะครับเพราะนั้น ปีหน้าจะต้องปรับนะครับ ปรับโดยการไถแปรนะครับ อย่างเนี้ยต้องปรับโดยการไถแปรนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านข้างจะเป็น ยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็ต้อง ไถฮุบก่อนนะครับไถฮุบเพื่อทำตรงนี้ให้มันสูงนะครับแล้วก็ ฮุบเสร็จปุ๊บก็แปรแปรตามนะครับแปรแล้วเสร็จแล้วก็ใช้คาดดันดิน ดันปรับพื้นที่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ไถฮุบนะครับ อันนี้ก็ ไถแปรครับ <laughs> ก็ พยายามดูนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่า ถือว่าปีนี้ผมปรับพื้นที่ได้ ได้ขึ้นมา ขึ้นมาได้เยอะครับ นะครับ ถือว่าปรับพื้นที่ขึ้นมาได้เยอะนะครับ อันนี้ก็เกือบสนิทเลยนะครับอันนี้ก็เกือบเลย เกือบเสมอเลยนะครับ ก็ตอนนี้คันแทก็ยังไม่ได้อุดนะครับ คันนาก็ยังไม่อุดนะครับเพราะว่า ผมกลัวว่ามันจะเจอพายุฤดูร้อนอย่างนี้นะครับแล้ว มันจะทำให้น้ำขังนะครับเพราะฉะนั้น ข้าวมันเพิ่งหว่านนะครับ ข้าวเพิ่งหว่านผมก็เลย คิดว่า ต้องระบายน้ำออกนะครับ ระบายน้ำออกให้เร็วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำยังขังอยู่นี่ข้าวเม็ดข้าวมันจะตายนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยยังไม่ได้อุดคันแทนะครับปล่อยให้มัน เป็นอย่างนี้นะครับพอ ช่วงจังหวะที่ ข้าว ขึ้นใบนะครับขึ้นใบขึ้นใบแรก นะครับแล้ว สูงขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบห้าเซนนะครับ ผมก็จะเริ่มอุดน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้อุดนะครับ โอเคครับก็ นี่ครับก็ พายุฤดูร้อนนะครับมันก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันได้พายุฤดูร้อนมา ช่วยเติมน้ำ นะครับ ก็ถือว่าโชคดีเลยครับ โอเคครับถือว่า รอบนี้ หว่านข้าวทันพอดีนะครับหว่านข้าวเสร็จเมื่อวานนะครับวันนี้ฝนตก perfect ครับ perfect <laughs> โอเคครับพามาดูนานะครับหลังจากพายุฤดูร้อนเข้านะครับ ก็เดี๋ยวก็ลุ้นกันนะครับว่าข้าวจะงอกดีไม่ดีสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่า ไห่ฝั่งนี้จะเป็นไห่ที่ผมเริ่ม ไถค่าหญ้าปีแรกนะครับแล้วก็ปรับพื้นที่ปีแรกนะครับเพราะปีที่แล้วแทบจะไม่ได้เกือบจะไม่ได้กินข้าวนะครับ ปีนี้ก็เลยจัดเต็มนะครับส่วน ไร่อ้อยนะครับไร่อ้อยวันนี้เขามาวัดพื้นที่แล้วนะครับ ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าๆนะครับเขาจะเอารถมาลง นะครับเพื่อที่จะขุด ขุดปรับพื้นที่ให้ผมนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งไร่อ้อยเนี่ยต้องรอไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว พอเขาทำเสร็จแล้วนะครับประมาณไม่ถึงอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง พอเขาทำเสร็จแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็ถึงจะเริ่มไถแล้วก็หว่านข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องปล่อยพื้นที่ให้เขาปรับพื้นที่ไปก่อนนะครับ โอเคครับพามาดู บรรยากาศนะครับนั้นผมจะทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ